ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์เชฟกระทะดำ วันนี้ก็นำเสนอเมนู หมูแดดเดียวนะครับผมวัตถุดิบหลักของเราก็คือหมู อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูช่วงสะโพกนะฮะแต่เกิดใครชอบกินช่วงสันคอหรือว่าช่วงไหนก็ตามชอบเลยนะครับแล้วก็ เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นให้เป็นเส้นๆแบบนี้นี่ ง่ายๆนะวันนี้นะเห็นหมูมันเหลืออยู่ในตู้เย็นก็ จัดมาทำเมนูซะเลย เครื่องปรุงนะครับอันดับแรกก็ต้องหมักหมูก่อนเลยแล้วก็เริ่มจากเกลือนะฮะ อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเค็ม แล้วก็ผงชูรสนะฮะ ตัวนี้ก็จะทำให้หมูนุ่มแล้วก็กลมกล่อมนะฮะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะฮะ น้ำปลาฮะ น้ำปลานี่ก็ทำให้หมูเรามีความหอมนะฮะ นิดหน่อยนะไม่ต้องเยอะ นี่ก็น้ำมันพืชนะฮะ น้ำมันพืชก็จะช่วยให้หมูนั้นนุ่มแล้วก็เงางาม มือล้างแล้วขยำเลย <laughs> ลืมใส่น้ำตาล <laughs> น้ำตาลนะครับตัดเป็นใส่ไปตัดรสนิดหน่อยแล้วก็มันจะเพิ่มสีสันเวลาทอดให้มันมีสีเหลืองทองนะขยำต่อ ลืมได้ยังไงวะเนี่ย ขยำให้เข้าเนื้อสัก 5-10 นาทีนะครับขยำไปเรื่อยๆเลย วันนี้ก็ใช้เนื้อหมู1 กิโลกรัมเลยนะฮะ สิ้นเดือนเงินเดือนออกวันนี้ก็ต้องจัดหมูเลย1 กิโลกรัม เนี่ยครับขยำไปประมาณ5 นาทีก็มันจะเริ่มเหนียวๆแบบนี้ละ พอแล้วก็หมักต่ออีก45 นาทีหรือถ้าเกิดใครรีบก็ครึ่งชั่วโมงก็ได้ เนี่ยแหละเดี๋ยววางไว้แบบนี้ก็ได้หรือว่าแช่ตู้เย็นก็ได้เดี๋ยวเราถึงกำหนดเวลาเดี๋ยวเราไปตากกันนะครับเดี๋ยวหมักไว้ก่อน ตอนนี้หมูเราก็หมักครบเวลานะครับตอนนี้ก็ผมก็หมักได้ประมาณ45 นาทีนะฮะเราเอาหมูไปตากกันเลยหรือว่าถ้าเกิดใครมีเวลาก็หมักสัก1 ชั่วโมงหรือว่า2 ชั่วโมงก็ได้นะครับตามชอบเลยแต่วันนี้ผมรีบนะเอาแค่45 นาทีพอเดี๋ยวผมไปตากก่อนนี่นะครับหมู1 กิโลก็ เต็มตะแกรงพอดีเลยบ้านอื่นเรียกอะไรไม่รู้แต่บ้านผมเรียกว่าตะแกรงแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดมันไม่มีรูเขาเรียกว่ากระด้งหรือว่ากระโล่นะฮะ ตากไว้หน้าบ้านเลยนี่ สุดยอดแดดแรงๆแบบนี้ก็สัก2 ชั่วโมงก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ 9:30 นแล้วเดี๋ยวสัก 11:30 นเดี๋ยวผมมาเอาไปทอดแล้วกันกินข้าวกลางวันพอดีเนาะ สุดยอดเดี๋ยวเราติดตามนะครับตอนนี้หมูของเราก็ตักได้ชั่วโมง 20 นาทีแล้วนะเดี๋ยวเราจะมากลับด้านกัน เพราะว่าด้านข้างล่างมันจะยังชื้นอยู่นะแต่ด้านบนนี่แห้งแล้วเนี่ยผิวเริ่มแห้งแล้วนะโหแดดก็แรงมากเลยนะฮะ แสบตาเดี๋ยวขอกลับหมูก่อนตอนนี้ก็ยังไม่ครบกำหนดเวลาดีเลยนะฮะแต่ เมฆฝนทำท่าจะมาแล้วนะครับ ก็ได้ชั่วโมงหน่อยๆเองก็เดี๋ยวไม่ครบ2 ชั่วโมงแล้วก็ทอดเลยก็แล้วกัน หิวข้าวแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวฝนจะตกละดูดิ มาแล้ว บ้าบอเลยทีเดียวเชียว เสร็จแล้วก็พร้อมทอดกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เปิดไฟเลย เปิดเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะฮะ อย่าทอดไฟแรงนะเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนค่อยๆทอดไฟอ่อนๆนะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนิดนึงเดี๋ยวค่อยใส่หมู ให้เราแค่น้ำมันร้อนพอนะไม่ต้องให้น้ำมันมันเดือดนะ แค่แบบรู้สึกมันเริ่มร้อนๆก็เริ่มใส่หมูเลย แป๊บหนึ่ง น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่หมูเลย เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ อย่าใส่แบบให้มันใส่ปุ๊บมันเดือดขึ้นมาเนี่ยไม่ดีไม่ดีมันจะไหม้ก่อนค่อยๆใส่แบบนี้ โอ้ย ทอดด้วยไฟอ่อนนะครับใจเย็นคนไปแล้วค่อยคน นี่ครับชิวๆน้ำมันไม่ระเบิดเพราะเราใส่น้ำมันเยอะๆนะ
Okay.
นี่ ชิวๆครับ คนบ่อยๆนะฮะเพราะว่าหมูมันจะได้ไม่ติดกันเนาะแล้วมันจะได้สุกแบบว่าทั่วถึงเสมอๆกันเนาะ พยายามคนบ่อยๆนี่ก็ทอดไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆประมาณสัก10 นาทีนะฮะเนี่ยสีก็เริ่มเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็พอเลยเดี๋ยวตักขึ้นพักเสด็จน้ำมันเลย เนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวความร้อนสะสมของเขาก็จะเพิ่มให้หมูนั้นสีเหลืองอีกนะฮะ พักไว้ก่อนพักไว้ก่อน
Okay.
เรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่จานและถ่ายชมครับผมสุดยอด หมูแดดเดียวขึ้นตัวพร้อมรับประทานแล้วครับก็โอ้โหเป็นไงสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับวันนี้ก็เสิร์ฟ คู่กับซอสพริกศรีราชา สีสันไม่ต้องพูดถึงนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเสมอมาเมนูหน้าเป็นเมนูอะไรฝากติดตามที่แฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำแล้วก็ YouTube Channel เอกกี้เชฟกระทะดำด้วยนะครับผม เมนูนี้ก็จะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ดีนะครับหรือว่าเป็นกับเครื่องดื่มจริงๆก็สุดยอดเลยนะครับผม
หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนื
สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สุดยอด
อหรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็น